เปิดทางนู้นด้วยหนู แจ๋ว งัวเอ้ย
ว่าไง
ฮะ
เห็นหรือว่าจะลานเดียวกัน แล้วมันจะออกไปยังไงนะพี่บัญชา
นี่ไงครับเดี๋ยวเขาเปิดประตูให้ทางเข้ามันออกทางนี้ ทางเข้าทางออกมันทางนี้ รอแป๊บรอแป๊บเขาเปิดประตูให้อยู่
นะผมเข้าถูกใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
เข้าถูกทางใช่ไหม
ไม่ ต้องเข้าทางนี้
วิ่งมานี้เข้าทางนี้สังกะสีเลย
เดี๋ยว พี่ก็เข้าทางนี้แหละ รอแป๊บรอแป๊บกำลังเปิด วันนี้บัตรเท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้เหรอคะ
ครับผม
150 ไม่ 150ก็200พี่
ร้อย ฮะ
ไม่รู้เลยเท่าไหร่
เหรอเสียงอีสานบัตรเท่าไหร่
150
โอ้จะไม่เท่ากันเหรอ
น่าจะเท่ากันนั่นแหละ
เนาะ คนเยอะไหมเสียงอีสาน
ก็
ก็เยอะอยู่เนาะ
เกือบ2,000ได้มั้ง
อืม ยอดเลย
เกือบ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 ไม่ถึง
เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะ
แต่เมื่อวานพี่มารอบแล้วไม่ใช่เหรอ
มาแต่ไม่ได้เล่นมาพักแรมอยู่วัด
อ๋อ
หนองแคน
เมื่อคืนไม่มีงานเหรอคะ
มันเดินทางไกลไงเกือบ400 กิโลแกเลยไม่รับงานให้เดินทางมันเดินทาง
หนูก็นึกว่าพี่จำวันผิด
ไม่ผิด ผู้ใด ผู้ใด
บอกแล้วขนาดหาขี่ยาเช็คยังมาขึ้น
เออ
ไปจับอะไรแล้ว จับแค่ไหนไหม
นี่เข้ามาเนี่ยจวด แจ๋ว คืนนี้ขอสัก 3,000 4,000
ไอ้นี่แหละยาโคตร
ทั้งหมดก็เปิดแล้ว
เนี่ยมึงไปบังคับรถถูกป่ะเนี่ย
เข้าได้สองทาง
หลักหัวล่ะมันลงมาได้เนาะมันแคบอ่ะ พูดมันต้องเข้าคุณหา
เข้าทางนี้นะทางเข้ามาตอนแรกนะ
ตายทางเลย
บิดไหมบิดไหม บิดปะ
ได้ไหมเนี่ยคนไหม
ได้ไหมไม่
ตั้งลำเข้าตรงเข้ามาได้ปะ เพราะว่าไอ้เพชรไอ้นั่นมันยังเข้าได้เลย
เร่งนะนี่ เร่งดึงแผ่นนี้ไป ดึงข้างล่างไปตรงไหม
นี่ก็ตั้งลำได้
โอเคโอเค
ได้พ้นอยู่
มาเลยมาเลย
ไม่ยอมพังไม่นั่งหนักนะพ้นเห็นไหม โอ้จะพ้นตีโค้งอ่ะไม่ตีโค้งนะ
ไม่ยุบหรอกเนาะ
ฮะตรงนี้ยุบนะ
ไม่ยุบหรอกเนาะ ฮะ
ตรงนี้ยุบ เนี่ยรถสาวเพชรไอ้สาวน้อยยังติดอยู่แอ่งเนี้ยตรงเนี้ยไม่ติด
โอ้เหรอ
เนี่ยตัวแอ่งนั้นนะตัวเองบอกรถเนี่ยแอ่งเนี้ยมันติดอยู่
ดินมันไม่ค่อยแน่นตรง
เออดินมันเป็นดินหลวมอยู่ ไอ้วงที่แล้วนะมันอยู่
กัดกัด มันมีที่ลมอยู่เด้อ มันมีที่ลมอยู่นะ มามา มันมีหม่องลมอยู่เด้อไปดีๆ อุ๋งอิงมาแล้ว พญาวันเอาไว้ดีพญาวัน <laughs> หันเวทีมานี้เนาะ นี่ ฮะ
พี่ต่อไป
มันก็
โอ้ยม่วนแล้ว จะยังเป็นหยังบัด ใครอยู่มีห่มนี่แหม แน่บ่
มาลุ้นอันไหนจะรอด
มันมีหม่องลมอยู่เขาว่า เวทีติดนี่เลยใช่ไหม
ไม่รู้เลยครับ
เขาบอกว่าให้ติด
แต่ลูกพี่ไปกำกับอยู่ครับเรียนกำกับอยู่
เอา เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ
จะดูกันคันไหนจะรอด ใครจะเป็นผู้โชคดี
รถมีสายแยกก่อนรถคันอ่ะ
บ่เรื่อยน้อง
เป็นหยังรถดับบ่ รถดับบ่
บอกครับ รถตำ หลักอยู่ครับ
เอา
ขี่เข้ามาแล้วตอนแรกอยู่เนี่ยเพิ่นมาเปิดให้เพิ่นบอกให้มาขอทางพี่พอมาขอทางพี่มันบอกมาขอทางเลยทางนี้เลย สัตว์หลักยูค้ามาท้ายรถอย่างแรงอย่างเลยนะ
เอาละครับเจอกัน
ถอยออกไปทางนอกเนี่ย ถอยออกไปขอตรงนี้เนี่ย เอามันถอยออกเลยไปขอตรงนี้เนี่ย
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม
เออพอพี่